อาจารย์สกีนี่คุณต้องการให้ชดใช้ยังไงเหรอ
คิดเอาเองสิ
ไม่งั้นให้คุณเป็นพระเอกในเรื่องฉันดีกว่า คราวก่อนพูดถึงเรื่องนี้คุณยังไม่ตอบตกลงรังเกียจที่ไม่ใช่พระเอกใช่ไหมพูดจริงๆนะฉันจะวาดให้คุณหล่อแบบฉ่ำๆเลยถ้าคุณมีท่าทางอะไรที่อยากจะ challenge ส่งมาให้ฉันได้หมดเลยฉันทำแทนคุณได้นะ
ถ้าอยากทำอะไรและทำได้หมดทุกอย่างแล้วก็ผมอาจจะไม่ชอบเรื่องเล่นสกีขนาดนี้หรอก
ชอบแบบท้าทายเหรอ อาจารย์นี่คุณราศีธนูใช่ไหม
ตอนบ่ายวันนี้ไม่ฝึกแล้วคุณกลับไปเปลี่ยนชุดผมจะพาคุณลงเขาไปซื้อรองเท้า
เรื่องที่ทำไม่ได้ เรื่องที่ในการ์ตูนก็ทำไม่ได้
กินก่อนค่อยวาดเร็วเข้า ฉันสังเกตว่าตั้งแต่เธอมาที่นี่เธอกินอะไรไม่มีข้อจำกัดเลยสักนิดกินหมดทุกอย่างเลย
ช่วยไม่ได้นี่นะทำไม่รู้หรอก2-3 วันนี้ฉันใช้พลังงานเยอะมากก็เลยกินจุเมื่อวานฟังก์ชันนับก้าวในเวแชทปาเข้าไป29,000
ว้าวเก่งขนาดนี้เชียว เธอระวังหน่อยนะไม่ใช่ว่าเธอไม่กลับนานเฉิงสักหน่อยเธอเนี่ยพอตอนสุดท้ายก็อย่ามาหมดแรงบันดาลใจแถมยังอ้วนฉุขึ้นเป็นกอง
เจียงหนานเฟิงฉันบอกเธอตั้งกี่รอบแล้วอย่าพูดจาทำร้ายจิตใจคนขนาดนี้อันนี้ไม่ได้เรียกว่าอ้วนอันนี้แค่บวมเฉยๆ
อย่างเธอเนี่ยนะบวมก็เห็นเห็นอยู่
เอ๊ะ คู่นี้ไม่เลวเลยนะเนี่ย
คู่นี้แข็งไปเหมาะกับการคาวิ่งไม่เหมาะกับมือใหม่ เอาคู่อื่น
แต่ว่าฉันพอจะกัดฟันได้ก็ฉันชอบคู่นี้
เลือกรองเท้าสกีเลือกที่เหมาะสมไม่ใช่เน้นที่ความสวยงาม
อาจารย์ความรู้ทางงานดีไซน์ไม่อนุญาตให้ฉันเข้าใกล้ของน่าเกลียด
เหล่าอุ๋ยฉันมาเอาของ
หวาเยี่ยน
อาจารย์ ทำไมอาจารย์ลงมาจากเขาแล้วล่ะ
พาคนลงจากเขามาซื้อรองเท้า
อ๋อเธอก็คือศิษย์น้องเล็กที่ลือกันน่ะเหรอ ช่างเป็นต้นกล้าดีๆในวงการสกีนะ
จริงเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แปลออกมาก็คือ คุณห้ามล้ม
อาจารย์คุณอย่าพูดอะไรที่กระทบกับความแน่นแฟ้นไปเรื่อยสินี่ฉันซื้ออุปกรณ์มาเยอะเลยฉันจะลองหน่อย
คุณเลือกไปก่อนรอผมเดี๋ยวนะ
เย็นเยียนชื่นชมอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดจากสินค้าออนไลน์ของฉันหน่อยสิ
โหต้องมือเจ๊ฮวาเลยนะจะถึงขนาดนี้
สกีคาวิ่ง เธอจะเปลี่ยนสายเหรอ
อ๋ออาจารย์ คือว่าบางครั้งเวลายังฝึกให้ตรงเป้าหมายไม่ได้ เล่นแบบคาวิ่งผ่อนคลายหน่อยไง คุณก็มีสกีคาวิ่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ นี่ พอดีเลย คุณว่าอุปกรณ์ยึดของสกีคาวิ่งเนี่ย ติดตั้งเป็นมุมอะไร
อันนั้นของฉันเหมือนจะเป็น 3428
งั้นอุปกรณ์ยึดของฉันเนี่ยจะติดตั้งยังไงฮะ
ถ้าเธอจะเล่นคาวิ่ง มุมให้มันเล็กหน่อยได้ เธอลองดูก่อน ถ้าถึงตอนนั้นยังไม่ได้ ฉันค่อยปรับให้
อันนี้ล่ะ
ระดับความแข็งของบอร์ดนี่น่าจะพอใช้ได้
ของคุณ 3428 แล้วของฉันล่ะ เอาให้เล็กลงหน่อย
อะไรของพวกเขากันเนี่ย สกีคาวิ่งอะไรกัน ทำไมสโนว์บอร์ดก็มีชื่อด้วย มีศัพท์เฉพาะเยอะแยะฟังไม่เห็นเข้าใจเลย
ฟังไม่เข้าใจกลับฟังซะละเอียดขนาดนี้
ฉันก็แค่เผลอไปได้ยินเข้า ดูท่าฉันห่างจากวงการสกีที่แท้จริงนี่เป็นยอด
ฉันว่าอันนี้ยังใหญ่ไปหน่อย ไหน
อยากจะวาดแนวนี้
ลองดูอีกอันสิ
จะต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านี้ให้ได้เลย
ไม่เลว
เฮ้ยจือของฉัน ฉันเลยยอมเธอจริงๆ เห็นสีหน้าเธอนึกว่าเธออกหักซะอีก สุดท้ายพออ้าปากยังเป็นการ์ตูน
อกหักอะไร
นี่ก็เห็นว่ามีสาวสวย อีกเดี๋ยวก็จะหลงชอบอาจารย์ที่รักของเธอแล้วไง
ฮะ เธออย่าพูดส่งเดชสิ
พูดส่งเดชอะไรกัน ว่าแต่เทพบุตรของเธอเนี่ยคงไม่ได้มีลูกศิษย์แค่คนเดียวแน่ๆ ดูสนิทกันมากเลย แต่อย่าใส่ใจเกินไปนักล่ะ
พูดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย
เราเย็น รองเท้าที่หมดสต็อกออนไลน์ ดูสิ
โอ้โห ต้องฝีมือในการหาเงินของเจ๊ฮวาเลยนะเนี่ย
นั่นสิ
หวาเยี่ยน
ฮะ
รองเท้าที่เธอสั่งเบอร์ 37.5
ไม่มีทางฉันสั่งเบอร์ 38.5
อ่ะ
ฮะเหล่าอุ๋ย
ฮะ
ฉันสั่งเบอร์ 38.5 ทำไมถึง 37 ได้ล่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ
ไหนดูสิเบอร์ 37.5 มาผิดได้ยังไงกัน
คู่นี้ชอบไหม พอจะเตะตาของเธอได้ไหม
เฮ้ คู่นี้ไม่เลวนะ
งั้นก็เอาคู่นี้แล้วกัน
ฮะ อาจารย์ฉัน
พาเธอฝึกบิ๊กแอร์ 540
540เหรอ จริงหรืออำเนี่ย
เฮ้ย เจ๊เนี่ยเปลี่ยนหน้าเร็วเกินไปละมั้ง
แล้วบ้านไหนซื้อทองคำไหวไม่ซื้อน้ำมันด้วยล่ะ540คุ้มมากกว่าเฮ้ยฝึกมา1 ปีแล้วยังไม่ได้ตามเป้าเลยก็รอเทพบุตรมาชี้แนะแล้วล่ะมาสิน้องเล็ก ของเธอ
อ๋อ ขอบคุณพี่ฮวา
โอ๊ยไม่ฉันตั้งหากต้องขอบคุณเธอ ขอบคุณอาจารย์
ไม่ต้องหรอกฉันยังไม่ตายซะหน่อย
ไม่ต้องไม่ได้540จะต้องสอนนะเริ่มพรุ่งนี้แล้วกันตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายดีไม่งั้นก็ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยแล้วกันจริงสิอาจารย์ฉันยังมีเพื่อนมาจากหนานเฉิงมาหาคุณเพื่อเล่นสกีโดยเฉพาะเลยเดินทางมาไกลไม่ง่ายเลยนะคุณก็สอนเขาด้วยแล้วกัน
เลเวลไหน
เป็นบอร์ดสไลด์เข้าเรียน360ก็พอ
อ๋อ ได้
โอ้โห ไปเรียกอุปกรณ์ของ540กัน
อืม
อืม 9:30แล้ว แย่แล้วแย่แล้วต้องรีบขอลากับอาจารย์
ฉง
ไม่ใช่สิวันนี้อาจารย์ต้องไปสอนคนอื่น เจียงหนานเฟิงวันนี้ไปลานสกีสตาร์ไลท์กับฉันหน่อยนะ รองเท้านี่คับเกินไปแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่สิเจียงหนานเฟิงแม้แต่เธอก็จะเทฉันเหรอเนี่ยทำไมอะทำไมทำไม
ฉันปวดเอว
ปวดเอวเหรอทำไมถึงปวดเอวล่ะ เธอช่วยถามเย็นๆให้ฉันหน่อยขาฉันถูกมัดเหมือนหมูตุ๋นเลยนี่มันปกติไหม
สิน้องเล็กรองเท้าสกีใหม่ก็เป็นแบบนี้แหละใส่ไปสัก 2-3 วันก็จะชินเอง
เธอไม่บอกว่าเธอลุกไม่ไหวเหรอทำไมเหล่าเย็นอยู่ข้างๆเธอได้ล่ะ
เธอไปลานสกีสตาร์ไลท์ทำไม เพื่อหลีกเลี่ยงอาจารย์ของเธอกับศิษย์ใหม่ของเขาเหรอ
ฉันไปท้าทายตัวเองเอาชนะตัวเองกางแขนออกไง
ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าหลังอย่างนี้นะแล้วก็เหยียบบอร์ดนั่นละถูกต้องแล้ว
ครับครับ
นายก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
ผมฝึกยังไงก็ฝึกไม่เป็นใช่ไหมครับเนี่ย
รอให้นายหายเจ็บก่อนฝึกบนพื้นราบก่อนฝึกเสร็จแล้วฉันจะสอนให้นายขึ้นราวจับอย่าเพิ่งรีบวิ่งทั้งที่ยังเดินไม่เป็น
ครับ
ฮัลโหล
ที่รักวันนี้เธอวางแผนยังไงจะจ้างโค้ชไหม หรือจะให้เหล่าเย็นไปช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องฉันไม่อยากจะรบกวนโลกของคนสองคนอย่างพวกเธอ
แล้ววันนี้เธอจะทำยังไง
มีคนส่งวิดีโอสอนมาให้ฉันเยอะฉันฝึกเองก็ได้
มีคนส่งเหรอใครกัน ซ่านฉงเหรอ ตอนนี้ถึงขนาดเอ่ยชื่อเขาก็ไม่ได้แล้วเหรอจือจือเธออย่ารำคาญฉันเลยนะฉันแค่จะเตือนเธอว่า อาการติดพันผู้ให้การดูแลมันอันตรายนะเธอต้องวางตำแหน่งของเขาให้ถูกและวางตำแหน่งของตัวเองให้ดีอีกอย่างพวกเธอเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเข้าใจกันแค่ไหนเชียวเธอก็เป็นแบบนี้แล้ว
พอแล้วพอแล้วฉันรู้แล้วนะ
อันนี้ ต้องถ่ายรูปให้โลกรู้ นี่ยิ้มละล่ะนะ
เสร็จแล้ว
ขอดูหน่อย ไหนดูสิ สวย
เมื่อวานที่บอกไปคุณจำได้ไหมอย่าไปแทร็กที่ไม่คุ้นเคยคนเดียว รองเท้าสกีใหม่อาจกัดเท้าได้ถ้ารู้สึกเจ็บรีบไปห้องพยาบาลเอาพลาสเตอร์ปิดแผล อ๋อไม่ต้องหรอกขอบคุณ
ได้ยินว่าคุณหมุนตัวเก่งมากสอนฉันด้วยนะ
ได้
นี่
คุณไม่กินอันนี้จริงๆเหรอ
นั่นมันซ่านฉงไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นที่รู้จักก็ดีนะนักเรียนเยอะมากแยกกันมาเรียนแต่กลับได้เรียนแค่สาย
อร่อยมากนะ กินเหรอฉันกินหมดเลยนะ
สาวน้อยจี
ไปชื่อเจอไหม
รักษาสมดุลไว้ สายตาต้องมองไปตามทิศทางที่กำลังสไลด์มองไปทางซ้าย
อ๋อ เจ็บมาก
ถูกต้อง จึ๊บ
รองเท้านี่มัน
ตั้งใจหน่อย อ๋อ
เหนื่อยแล้ว สไลด์ก็ไม่ไปแล้ว สไลด์ไม่ไปแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอ หมดเวลาผมแล้วไปก่อนนะ
งั้นเราไปด้วยกัน
ระวังด้วยคุณทำได้
ฉันทำไม่ได้ อย่าไปสิช่วยพาฉันไปด้วย
ฮะ ฮะได้แล้วฮะนี่ ฮะฉันเป็นไงบ้าง พัฒนาขึ้นเร็วไหม
กลับไปฝึกตามที่ผมสอนให้เยอะๆ วันนี้พอแค่นี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือว่าหลังจากเลิกเรียนแล้ว คุณว่างหรือเปล่า ให้ฉันเลี้ยงข้าวคุณนะ
ไม่เป็นไร
อุ้ย
ผมมีธุระ
อ้าวคือว่า อุ้ย ทิ้งกันเลยอะ
ไปชื่อ
อาจารย์
เจอคนหรือยัง
ยังไม่เจอ ผมลองหาในเส้นทางอื่นแล้ว ยังไม่เจอเลย ถ้าผมเจอจะโทรหาคุณนะ
ฮัลโหลซ่านฉงใช่ไหม
คุณเจียง คุณอยู่กับเว่ยจือหรือเปล่า
ไม่นะคะ เธอบอกฉันว่าวันนี้เธอจะไปฝึกเอง แล้วฉันก็เพิ่งได้รับแจ้งโทรศัพท์ของเธอหล่นหายที่ลานสกี ตอนนี้ฉันอยู่ที่เคาน์เตอร์บริการมาเอาโทรศัพท์ให้เธอ
โทรศัพท์หายเหรอ โอเค เดี๋ยวผมไปหา
เอ๊ะนี่มันเทพชงไม่ใช่เหรอ บังเอิญจังเลย วันนี้ฉันอยู่แทร็กระดับสูงรับนักเรียนหญิงมาคนหนึ่งก็คือลูกศิษย์ตัวน้อยของนายไง พูดตามตรงระดับการเล่นของเธอไม่เหมือนฝีมือนายสอนเลย
แล้วเธออยู่ไหน
ฉันมีธุระด่วนต้องไปก่อนและให้เธอลงมาเอง ตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างทางลงเขามั้ง
แยกเยอะขนาดนั้นจะลงมาเองได้เหรอ
ฉันเป็นแค่โค้ชของเธอไม่ใช่พี่เลี้ยงหมดเวลาสอนฉันไม่เกี่ยวแล้วไปละ
ไว้จือ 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 ไว้จือ
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน ขาวไปหมดเลย พ่อจ๋าแม่จ๋าพวกท่านก็มาเล่นสกีด้วยเหรอ เจ็บจังเลย
เว่ยจือ เว่ยจือ เว่ยจือ
โอ้หล่อจังเลย คุณคือเทวดาที่มารับฉันไปสวรรค์เหรอ
เว่ยจือ เว่ยจือ